ต่อไปท่าน ศศินันท์ธรรมนิธินันท์เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต สิบเอ็ด เขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะ วันนี้มีเรื่องหารือท่านประธาน สอง ประเด็นด้วยกันค่ะ ในเขตสายไหมของดิฉันนะคะ เรื่องแรกค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ เป็นปัญหาเรื่องเขตแนวที่ดินไม่ชัดเจนบริเวณบ้านมั่นคง แปด ในซอยสายไหม สี่สิบหก ค่ะ ในบ้านมั่นคง แปด แห่งนี้นะคะ มีผู้อาศัยอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าคน ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง หลังคาเรือนค่ะ ภายใต้การดูแลของสภาสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.ของเรานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มีชาวบ้านร้องเรียนว่าเรื่องแนวเขตที่ไม่ชัดเจน แนวเขตในโฉนดกับแนวเขตจริงเนี่ยมันไม่ตรงกันค่ะ แล้วก็ที่ดินข้างเคียงมีการรุกล้ำเข้ามา เรื่องนี้มีการประสานทางกรมที่ดินเนี่ยเข้ามาตรวจวัดหลายครั้งมาก ชาวบ้านบอกว่าเสียเงินในการไปวัดเนี่ยหลายครั้งมาก แต่สุดท้ายจะเกิดอภินิหารคือว่าพอเช้าขึ้นมาหมุดกลับไปอยู่ที่เดิมบ้าง หรือว่าอยู่ดีก็มีการยกเลิกแนวเขตบ้างค่ะ ส่งผลให้บริเวณบ้านที่แนวเขตไม่ชัดเจนได้รับผลกระทบในพื้นที่ของตัวเองค่ะ อยากฝากหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือพอช.และกรมที่ดินถ้าได้ฟังอยู่นะคะ ให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของคลองสะพานสะพานข้ามคลองค่ะ เป็นคลองลำผักชีบริเวณซอย พหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ แยก แปด เป็นสะพานคอนกรีตนะคะ สะพานนี้เนี่ยเป็นเอกชนขออนุญาตสร้างค่ะ แต่พอสร้างเสร็จแล้วนะคะก็มีไหล่สะพานเนี่ยพาดไปยังฝั่งของเขตสายไหม ไม่มีความลาดเอียงที่ได้มาตรฐาน ทำให้เป็นบันไดกีดขวางการเข้าออกของรถยนต์ในอพาร์ตเมนต์ข้างเคียงค่ะ เรื่องนี้แจ้งในทัพพี่ฟองดูไปแล้วประมาณปีกว่าๆ ไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ แม้ที่ฉันทำหนังสือไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถึงสำนักงานโยธา ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ จนชาวบ้านบอกกันไว้ว่าตรงนี้เป็นสะพานเส้นใหญ่หรือเปล่านะคะ ขออนุญาตง่ายจังเลย แต่เวลาจะแก้ไขให้เป็นมาตรฐานเนี่ยทำได้ยากเหลือเกินนะคะ อยากฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้ามารับผิดชอบนะคะ แล้วก็ดำเนินการแก้ไขเรื่องดังกล่าวอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับ